Third year
ต่อจากนั้นนายไพรินทร์ชูโชติถาวร
of the
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้
Professor Doctor Yamanouchi,
จัดการใหญ่
Vice Dean of the School of Science,
บริษัทปตท. จำกัดมหาชน
University of Tokyo.
กราบบังคมทูลแนะนำบริษัท
This indeed a great pleasure and honor for all of us here to set the stone foundation
โรงเรียน กำเนิดวิทย์ และสถาบัน วิทยาสิริเมธี ว่ากลุ่มปตท.ทราบตระหนักว่าการจัดการศึกษาด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น
for the book for the scene by alumni in three years,
เรื่องสำคัญในเวลา นี้ต่อความมั่นคงและความยั่งยืนทางทรัพยากรด้านพลังงาน
and many of third year of the On the screen, this is the only slide that I have today
ต้องอาศัย ความรู้ในเชิง ทฤษฎีและ ปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ดี
E A.
จึงจะสามารถประกันได้ว่า
It's offer a six-month curriculum design.
การพลังงานจะเป็น ประโยชน์อย่างยั่งยืนและมีนวัตกรรมใหม่ๆทดแทนพลังงานแบบเก่า
One single event that I personally believe technologies as a result of the bio, biological science.
สถาบันการ ศึกษาที่เตรียมขึ้นตั้งแต่โรงเรียนวิทยาศาสตร์และระดับ อุดมศึกษาซึ่ง
This is the bird's eye view of our new
เน้นการวิจัยจึงเป็นจักรกลหลักที่บริษัทสนับสนุนและตั้งใจ
university in the construction.
สร้างให้เป็นผล
What you are seeing, a careful study of the study,
สำเร็จเพื่อความ มั่นคงด้านพลังงานของประเทศชาติ
careful
และเพื่อให้การดำเนินงานของสถาบันการศึกษาที่ยั่งยืนสืบไป
the building for the two faculties, Energy Science and Engineering,
จึงตั้งมูลนิธิโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ระยองเพื่อจัดตั้งโรงเรียนวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
Molecular Science and Engineering. And as I mentioned, uh, the icon of our university.
พระราชทานชื่อว่า โรงเรียนกำเนิดวิทย์หมายถึงโรงเรียนที่เป็นแหล่งวิทยาศาสตร์จะเปิดสอนภาคแรกในเดือนพฤษภาคมนี้นักเรียนรุ่นแรกมี เจ็ดสิบสอง คนแบ่งเป็น สี่ ห้องเป็นโรงเรียนประจำบริษัทปตท.สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพสามารถศึกษาต่อด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก
This is a shop uh, for graduate students,
สถาบันวิทยาสิริเมธีเป็นสถาบันที่
both single and family.
ตั้งขึ้นเพื่อต่อยอดการศึกษา วิจัยด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
And this is housing for professor.
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อว่าสถาบันวิทยาสิริ
E A. It's offer a six-month curriculum designed to
เมธี
for opinion leader.
หมายถึงสถาบันแห่งผู้รู้อันยอดเยี่ยมทางด้านวิชาวิทยาศาสตร์
This is the integrated
จะเปิดการศึกษาภาคแรกในเดือน สิงหาคมนี้
uh, school building.
เป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งแรกในจังหวัดระยองที่มีคุณภาพทัดเทียมสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำระดับโลกเพื่อสร้างบุคลากรและนักวิจัยชั้น
This condominium for the students and for the teacher as well.
นำทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ประเทศไทยมีสถานที่ฝึกวิจัยแบบปฏิบัติจริงที่ใกล้ชิดกับภาคอุตสาหกรรมมีระบบนักวิจัยหลังปริญญาเอกเต็มรูปแบบมีระบบขับเคลื่อนบุคลากรที่มีคุณภาพการออกแบบหลักสูตรเน้นความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมและเทคโนโลยีรวมทั้งมีการวิจัยชั้นแนวหน้าที่ผสมผสานการวิจัยพื้น ฐานในเชิง
Of being world, one of the world best, are very challenged.
ทฤษฎี ร่วมกับการวิจัยเชิงประยุกต์
And
วางแผนรับคณาจารย์ ที่มีชื่อเสียงจากประเทศไทยและต่าง
Professor Doctor Yamanouchi,
ชาติเกือบร้อย
Vice Dean of the School of Science,
คนและจะรับนักศึกษาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
University of Tokyo.
คน